เป็นไงครับ จากสภาพทุเรียนนะครับ ก็ใช้เวลาร่วมๆเกือบเป็นเดือนเหมือนกัน สำหรับต้นนี้นะครับจากสมๆยอดสั้นๆกุดๆนี่แหละ ความสูงของทุเรียนต้นนี้ ก็น่าจะอยู่ประมาณเมตรสิบเซนไม่น่าจะเกินนี้ เรียกว่าปลูก นานพอสมควรขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลำต้น ส่วนลำต้นของทุเรียนต้นนี้นะครับ จากสภาพก็กำประมาณนี้แหละ ถ้า เส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะได้สักสามเซนครึ่ง สามเซนครึ่ง สี่เซนก็เยอะไป ส่วนเรื่องของผิวมันนะครับ ก็ค่อนข้างเรียกว่า ใช้ไม่ค่อยได้ คือความเจริญงอกงามของผิวต้นเนี่ยไม่ได้ เกือบทั้งต้นนะพูดง่ายๆ เหมือนกับพวกเนี้ย อันนี้เป็นสากออกขาวๆทั้งหมด ก็คือ เรื่องผิวใช้ไม่ได้เลย ก็ ปรับแต่งมาเรื่อยครับ หลังจากปรับแต่งใส่ปุ๋ยมั่งอะไรมั่งรวมๆกันมาแล้วนี่ ก็มาอยู่ที่ไตซานด้วย เดือนหนึ่ง ดูสภาพนะครับนี่ ที่ออกมาหนึ่งเดือนตอนนั้นนี่เรียกว่าใบสั้นกุดกิดอุ้ยรอบต้นหมด อันนี้คงยังไม่หายแล้วครับไอ้กุดกุดงองอโค้งๆเนี่ย ไม่รู้เขาเรียกโรคอะไรเพิ่งเจอต้นนี้เป็นต้นแรก มันจะยาวยืดตรงก็ไม่ยืดงอโค้งปลายหมด เหมือนกันเลยนี่ อันนี้ก็งอโค้งปลายนี่ก็งอโค้งปลาย จากสภาพนะครับตอนนี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาหน่อยเดือนเดียว ก็ถือว่าโอเค แต่เห็นเห็นอย่างนี้ก็ อย่าเพิ่งดีใจครับเพราะว่าโอกาสที่วันข้างหน้ามันอาจจะถอยลงอีกรอบก็ได้ แต่นี่คือแค่ เราใช้ไตสารอย่างเดียว ผ่านเดือนหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งฉีดอาทิตย์หนึ่งฉีดมันก็ได้ขนาดเนี้ย จากสภาพนะครับนี่นะ ก็ยังดีครับดีกว่าตาย ดีกว่าต้องไปหาซื้อมาปลูกใหม่ ถ้าดูจากสภาพต้นนี้นะครับถ้าไปซื้อเข้ามา ตามตลาดท้องที่เขาขายน่ะ ต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยแปดสิบ ไม่น่าเกินสองร้อยยี่สิบบาท ถ้าซื้อมาจากท้องตลาดที่เขาขายนะครับ แต่นี่ปลูกมานานแล้ว เรียกว่าโคนมันนี่ สามเซนกว่าแล้วซ้ำไปแต่ว่าความสูงมันไปไม่ได้ ความสูงมันขึ้นไม่ได้ พองามเสร็จมันก็ลงงามเสร็จมันก็ลง อันนี้ก็ อันนี้ก็ดูจากสภาพนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่ใบอ่อนๆกำลังกลางแต่ยังไม่ใหญ่ ก็เดือนหนึ่ง ใช้เวลา จากสภาพใบนะครับ อุ้ยนิ้วมือเดียว ส่วนมากพวกนี้นะครับ ปัญหามันอยู่ที่รากซะมากกว่า คือถ้ารากไม่ดีมันก็ไม่เดินน่ะพูดง่ายๆ ถ้ารากข้างล่างรากฝอยรากแก้วดีเนี่ยมันจะสูงกว่านี้เยอะ มันจะไม่เกี่ยวกับพวกยอดสั้นเตี้ยอย่างนี้หรอก ปัญหามันคือพวก รากซะมากกว่า เดี๋ยวลองดูอีกต้นนะครับที่ฉีดไล่ตามกันมา นี่ก็เหมือนกัน อีกสักหน่อยพวกนั้นกลางก็จะใบประมาณเดียวกันนะ แต่พูดถึง ความงามหรือเปอร์เซ็นต์การรอดนะครับ แบบเนี้ย ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าสิ่งที่ดูเนี่ยต้นมันขาวต้นมันขาวมันไม่มันไม่ออกน้ำตาลเงาเงาสาเหตุมันน่ะผิวมันก็ไม่ดี หนึ่งอย่างแหละ แล้วถ้าผิวไม่ดีรากก็ข้างล่างก็ถือว่าไม่ค่อยดีด้วยกัน ก็แก้ปรับปรุง ใส่สารขึ้นมา เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้ใบดาบอยู่ก็ ไม่น่าจะเกินนี้มั้งครับผมว่านะ ชุดนี้ไม่น่าจะเกินนี้หรอก ก็คงจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแล้วก็เข้มกลางแล้วแหละ แต่ว่า คงจะลองรออีกสักรอบหนึ่งสำหรับชุดนี้กลางแล้วนะครับถ้าชุดนี้กลางแล้วลองฉีดยาต่อเนื่องอีกทีหนึ่ง แล้วก็คุมเรื่องระบบน้ำหน่อยเพื่อไม่ให้รากเน่า ก็น่าจะดีขึ้น ถ้าให้ผมมองตอนนี้นะครับก็คือหน้าเนี่ย คุมเรื่องน้ำหน่อยอย่าให้มันเยอะเกินไปเพราะถ้าเยอะแล้วมันก็รากเน่า พอเน่าเดี๋ยวมันก็เป็นอีก ชุดนี้ก็ใหญ่ดีก็ไม่น่าจะเกิน กลางสุดก็ไม่ไม่น่าจะใหญ่ มากเท่าไหร่ รออีกรุ่นหนึ่ง คือรุ่นรุ่นถัดไปข้างหน้านะครับว่ามันจะขนาดไหนเท่านั้นเอง ส่วนนี้ก็เหมือนกันโกนหมด ดูสภาพเพิ่งได้คืนมาครับขนาดเนี้ย ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ใบก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ส่วนลำต้นก็พอปานกันเลย ออกขาวซีดเนี่ย ขาวซีด คือถ้าเล็งตามหลักผมว่ารากฝอยข้างล่างมีน้อย มีน้อยมากแล้วก็อาจจะมีส่วนเรื่องของปลายรากมันเน่า ก็ยังคงมีส่วนที่ดีบ้างแล้วก็ มันถึงได้เกิดมาแบบเนี้ย คือถ้ามันเสียทั้งหมดมันก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก เพียงแต่ว่าการเดินรากเนี่ยมันก็ช้า แต่ว่ายอดออกมาก็ประมาณนี้แหละครับนี่ ดูจากสภาพนะครับ ก็เฉียดเฉียดร่วมเดือนเหมือนกันกว่าจะได้ขนาดนี้ สังเกตดูจากต้นทุเรียนนะครับ ถ้า ทุเรียนเราสุขภาพไม่ดีหรือว่ามันมีปัญหาทางรากเนี่ยไอ้พวกเนี้ย มันจะไม่เป็นหรอกมันจะออกเป็นขาวเป็นขี้กาก คือมองแค่ผิวก็รู้ถึงรากประมาณนั้นน่ะ พูดง่ายๆคือมองผิวนี่ ลึกๆคือรากค่อนข้างแย่ เทียบง่ายๆเลย ผิวผิวเปลือกไม่ดีเนี่ยรากก็แย่ตามแล้วแต่ไม่ใช่ต้นใหญ่นะครับนี่คือคือลักษณะพูดของ ถึงผิวทุเรียนต้นเล็ก ต้นใหญ่เนี่ยถ้ามันเป็นสภาพออกแตกๆขาวๆเงี้ยใหญ่ๆเนี่ยมันพร้อมที่จะออกลูกไง ถ้าแบบนั้นน่ะแต่ต้นเล็กเนี่ยมันไม่ไม่สมควรจะออกขาวๆแบบนี้ ถ้าเห็นทุเรียนต้นเล็กแล้วยังเปลือกขาวแบบนี้นะครับตลอดนี่โอ้ยมีปัญหาทางรากแน่นอน ถ้ารากดีมันไม่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะลองไปหาดูต้นไหนที่มันรากดีๆนะครับที่มันเดินดีๆงามหน่อยจะเปรียบเทียบให้ดู นี่อีกเป็นอีกต้นหนึ่งครับนี่ ดูจากสภาพนะครับ มองดูต้น อุ้ยมองในกล้องออกเหลืองแต่ว่า อันนี้มันเป็นออกเหลืองอ่อนๆ ไม่ถึงกับเหลืองเหลืองป่วยอันนี้เหลืองกำลังจะงาม เรียกว่ามัน ใบมันกลางแล้วแหละ แบบนี้ แล้วมาดูผิวมัน ดูสภาพผิวนะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าดีขึ้นมาหน่อย คือมันไม่ออกขาวโพลนเหมือนต้นนั้นสองต้นแรก มันก็ยังมีดูมันอิ่มหน่อยครับสภาพแบบเนี้ย คือมันขาวก็จริงแต่มันเนื้อมันอิ่ม เอ๊ะดูตรงไหนได้อีกเนาะ ที่มัน พอจะดูให้ชัดๆ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้พวกที่ผิวมันงามกิ่งมันก็งามไปด้วย ลองดู ต้นใหญ่ๆแถวนี้ดีกว่าครับเนี่ย <coughs> ดูจากสภาพนะครับ เนี่ย ต้นใหญ่นี้ก็ตัดแต่งไว้ให้มันโผล่ เพื่อรอติดลูกมันมันใหญ่จัดแล้วแหละ สามปีมันจะไปสี่สี่มันจะไปห้าอยู่แล้ว สภาพผิวมันนะครับ อันนี้กิ่งมันใหญ่ ใหญ่แล้วมันก็แตกหลัง ออก แตกๆห่างๆ ก็ถือว่างามอยู่ครับแต่ว่าผิวมันยังไม่ได้ หาต้นที่มันผิวได้ ดูสภาพมัน นี่ก็จึงถือว่าโอเคครับนี่ <coughs> ออกมันเงาหน่อย แต่ขนาดต้นต้นใหญ่ผิวมันก็จะเป็นธรรมดาอย่างนี้เนาะครับเวลานั้นน่ะ ผิวมันจะออกแตกๆก้านๆขาวๆแต่ก็ต้นมันใหญ่แล้วก็ยังโอเคถือว่าไม่เป็นไรพอขึ้นมาจากข้างบนมันก็จะเงามาหน่อยนึง คราวนี้เราจะไปดูต้นเล็กที่เขาซื้อมาใหม่แล้วเปรียบเทียบสภาพมัน ดูจากผิวใบแล้วก็ต้น ว่าต้นมีปัญหาไหมหรือรากมีปัญหาไหมจะพาไปดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ต้นเก่า ต้นเก่าเจ้าของแกว่ามันโทรม ที่ผมเคยถ่ายดูแล้วครับซึ่งปรับแก้ไปไม่ทันใจแกก็เลยขูดทิ้งก็แล้ว แล้วไปเอาต้นใหม่มาลง โอ้ย ต้นใหม่มันก็ไม่ได้ เห็นแต่ว่ามันสูงเนาะครับ ต้นมันสูงมันน่าจะโตเร็วมีลูกติดเร็วมันก็ไม่ใช่หรอกครับ สูงนี่มันจะท่วมหัวผมเลย จากสภาพนะครับหนึ่งความสูงโอเคแหละครับมันสูงแต่ว่าจาก ผิวดูลำต้นสิครับ มันเป็นกระดำกระด่างเหมือนกับ เนี่ยอันนี้ก็ขาวขาวขาวมาหมด นะ เรียกว่าหาผิวตรงไหนที่มันดีๆนี่มัน นี่ถ้าเป็นผมผมไม่ซื้อนะครับต้นนี้ เหมือนกับ ทุเรียนมันจะเริ่มป่วยแล้วอะ เออ เพิ่งปลูกใหม่ๆทุเรียนก็ป่วยแล้วเนี่ย ไม่รู้ไปเลือกแบบไหนมาเนี่ย ตามธรรมดานะครับการเลือกต้นทุเรียนเนี่ยหนึ่งถ้าดูผิวตรงเนี้ยมันมันออกเงามันงามนะครับตามผิวของต้นทุเรียนเนี่ย มันก็มีส่วนที่ว่า ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างรากมันดีรากมันเดินดีผิวมันก็จะดีไปด้วย แค่สังเกต ตัวของลำต้นนี่แหละ ถ้าลำต้นผิวมันดีอ้อมมาหมดเนี่ยรากมันก็ดีไปด้วยแต่อันนี้นี่เพิ่งปลูกใหม่ เนี่ย เพิ่งปลูกใหม่ได้วันสองวันเนี่ย แล้วดูผิวทุเรียนดิ โอ้กับผิวไม้ไผ่นี่เกือบจะเท่ากันอยู่แล้ว สองอันเนี่ย มัน คือหนึ่งสติเรื่องลำต้นของผิวทุเรียนโอ้ใช้ไม่ได้ครับเนี่ย แล้วดูสภาพ แล้วอย่างนี้มันจะงามไปได้ยังไง เพิ่งซื้อมาปลูกใหม่ก็ อาการแย่แล้ว อืม อืม ลำต้นไม่ดี ต้นพันธุ์ไม่ดี ขาวแป๊ก เนี่ย สภาพมันนะครับ นี่ คือแบบนี้นี่ถ้าเป็นต้นพันธุ์มันน่ะ กิ่งเขากิ่งออกน้ำตาลใสๆนิดนึงนี่อย่างนี้นี่ ถ้ากิ่งต้นพันธุ์ดีนะครับแบบนี้ ถือว่าต้นลำต้นงามพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ถ้ามันออกลักษณะน้ำตาลเข้มเนี่ย ก็แสดงว่าข้างล่างมันก็รากมันก็ดีไปด้วย หนึ่งอย่างนะครับที่ดูสอง อันที่สองก็คือเรื่องของใบ เนี่ย อันนี้ยังถือว่าเล็กนะครับนี่ ขนาดนี้ยังถือว่าใบเล็กถ้าใบใหญ่กว้างและยาวนิดนึงนี่ ใบเข้มใหญ่กว้างนี่ แบบนี้ถือว่าเออต้นสมบูรณ์หน่อย ถ้าวิธีเลือกซื้อต้นทุเรียนเล็กนะครับ อันนั้นเพิ่งซื้อมาปลูก ป่วยแล้ว ดูสภาพเพิ่งปลูกใหม่โอ้ยเสียดาย คือหนึ่งก็ พูดได้ง่ายการเลือกซื้อต้นพันธุ์ไม่เป็น เวลาเราเลือกซื้อต้นพันธุ์ไม่เป็นเนี่ยมันก็ ทำให้เราเหนื่อย กว่าจะปักกว่าจะแก้ขึ้นมาได้ผิวมันไม่ใช่แก้ง่ายๆ ลองไปดูต้น อีกต้นที่ก็ปลูกมานานแล้วนะครับ ดู ดูสภาพต้นนี้นะครับ ของเก่าเรียกว่าค่อนข้างปลูกมา หลายเดือนพอสมควร ก็ ยอดใหม่ก็ทยอยแตก อันนี้น่าจะเป็นใบเก่าตั้งแต่ติดเข้ามาตั้งแต่ครั้งแรก ตั้งแต่สมัยซื้อเข้ามาผมว่านะเพราะมันมันยังใบใหญ่อยู่ ตอนนี้มาดูลำต้นมันนะครับ ก็ยังเป็นส่วนที่เป็น ออกขาวๆอยู่ครับยังไม่เข้าเนียนเท่าไหร่ออกขาวๆอยู่ ผิว ต้นล่างก็ ต้นผิวล่างที่ต้นเดิมนะครับต้นเพาะเมล็ดนี่ก็ถือว่าเออใช้ได้ แล้วพอเข้ามาต่อยอดมันก็ออกพอต่อยอดปุ๊บมันก็ออกมาเป็นขาวๆมาหน่อยนึง ไล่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 มา เสร็จแล้ว มันก็จะเริ่มมาเป็นน้ำตาลเงาตรงนี้เห็นไหมครับ ดูเปลือก ไม้ไผ่กับสีของต้นทุเรียนอันนี้มันออกน้ำตาลเงานี่เออแสดงว่ากิ่งพันธุ์ กิ่งเขาเริ่มดีขึ้นก็แสดงว่ารากก็มันก็มีส่วนดีไปด้วย โอกาสที่มันปลูกแล้วมันจะโตเร็วเนี่ยมันก็มีส่วน ออกสตาร์ทผิดมันก็แย่เหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมครับไอ้นี่มันก็ยังโอเคนี่ สภาพเป็นสีน้ำตาลหน่อย พอผิวมันดีปุ๊บ ยอดใบพวกนี้มันก็ตามมาครับนี่ มันก็ดีตามมา ก็จากการสังเกตนะครับเวลาซื้อต้นทุเรียน ถ้าซื้อแบบขาวแล้วแวกมาแบบนั้นโอ้โอกาสรอดยาก ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับเวลาก่อนเลือกซื้อ พอ หลังจากเราซื้อมาเสร็จก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของน้ำกับปุ๋ยละ ถ้าคนใส่ เปิดน้ำเป็นก็ใส่ปุ๋ยเป็นต้นก็งามครับ ถ้าเปิดน้ำไม่เป็นก็เหมือนเดิมอีกแหละวนวนกลับมาที่เดิม เพราะว่าปุ๋ยกับน้ำมันสำคัญนะครับไอ้พวกเนี้ย ใส่น้ำเยอะก็ตายใส่ปุ๋ยเยอะก็ตาย แต่ว่าอันนี้ถือว่าโอเคครับนี่ใช้ได้ ถือว่างาม กำลังไปได้ดี